สวัสดีครับ ผมก็จะมาแนะนำอาวุธอันนี้ อ้าว มันไม่ยอมโชว์เว้ย นี่ ไอปลาหมึกเนี่ยเนี่ย อ้าว มันไม่ยอมเห็นวะ อันนี้นี่นี่นี่ อ๋อ ลืมเก็บลูก โทษที อ่า นี่ เห็นปะ ปลาหมึกแบบนี้นี่ ปลาหมึกนี่นะ หรือว่าเหมือนมันหัวใจเต้นตุ๊บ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 เลยป่ะ อ่า เรามาลองดู ปลาอินเฟสแล้วกัน ถ้าเป็นเอ็กติมัส นี่ ถามว่าแรงไหม ไม่ค่อยแรง ถ้ามาก็ดูนี่ ถ้าปลาวอยไม่เข้าเลย เฮฟวี่แล้วกันนะ จากห้าตัวแต่พิษมันขึ้นมันดีนะ ติดมันดี อ่า แล้วก็จะมีอีกสายหนึ่งถ้าเราปาคอปัด อันนี้ไว้ปาพวกเล่นสายรถเกาะนะ แต่ถ้าเล่นสายพิษ เอ้ย เล่นผู้พิษ เล่นสายปลาคอปัด อ่า ก็ประมาณนี้ เดี๋ยวสักครู่ อันนี้จัดสดเลย พอปัดมันก็จะเป็นแมกกันเน็ต อ่า ใช่ แมกกันเน็ต แล้วก็ให้ไฟดวงนึง ถ้าอันนี้ ก็พูดถึงว่าเป็นแก๊สได้นะ อืม เป็นแก๊สได้อยู่ หรือจะ หรือว่าจะไม่ใส่ จะไม่ใส่ไอ้ก๊าซไฟร่วมก็ได้นะ เอาเป็นตัวอะไรดี ผมก็มีน้อยเลยดิ มีไม่เยอะเท่าไหร่ อ่า ตัวไหนดีว่า เอาตัวนี้แล้วกันนะ ไม่รู้จะเอาตัวอะไรดี เอาสักห้าตัวแล้วกัน ผมก็ไม่แน่ใจว่าแต่ละตัวความสามารถมันแตกต่างกันหรือเปล่า ไงก็ ลองดูเองก็ได้นะ โอ้เขาถึกมาก ตัวต่อไป เอาเป็นตัวนี้ เอ็กติมัส แล้วกันนะ ห้าตัวแล้วกัน ขออภัยครับ โอ้ย อ่ะล้มเลยโถ ติดพิษมันนะ ถ้ามอนวิวสูงๆมันจะไม่ work นะ บอกเลย ก็ประมาณนี้ครับ อันนี้ อันนี้สาย ปลาคอปัด สำหรับผมนะ แล้วก็ อันนี้ เป็นสาย รถเกาะ เรียกเอาไม่ง่ายเรียกอันนี้คือสายรถเกาะ อันนี้คือสาย อ่า อะไรเดีย สาย ปลารถไอเนี่ยไอไอไอชิวมันอะสีฟ้าฟ้าให้มันลดเร็ว คอปัดมันแพ้อันเนี้ย บ๊ายบาย